ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่ง
ช่วง เพลงฮิตติดชาร์ต สนับสนุนโดย เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ดังเพราะฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์
เสียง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 อยู่ใสเสียง
เสียงอยู่นี่เสียงอยู่นี่
เสียงแหบเนี่ย
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเจอกันอีกแล้วนะฮะช่วงนี้เจอจิระบ่อยเพราะว่าจิระไม่ได้มาแทนมาประจำเออ
ประจำอีกแล้วนะครับผมแล้วแต่ช่วงแล้วแต่บางตอนก็แล้วกันเผื่อบางทีผมอาจจะไม่ว่างนะฮะ
เออ
ชัดชาติกับจิระอาจจะมาแทน
อ่าจริงๆติดตามได้ตลอดนะฮะในการช่วงรายงานช่างพวกเรา
ครับ ถูกต้อง
ทางรายการลูกทุ่งสแควร์ On TV ทางททบห้านั่นเองนะครับแต่ว่าทางหน้าปัดวิทยุนะฮะก็ยังมีชาร์ตเพลงแต่ละเพลง
ครับ ถูกต้องแต่ว่าครั้งนี้ครับผมเราก็แบบเหมือนเดิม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 
เออ
นั่นคือพี่ออยกับช่วงเพลงฮิตติดชาร์ตดังเพราะฮิตร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เพลงไหนจะเป็นเพลงที่ติดชาร์ตเพลงไหนจะถูกขอมาเยอะที่สุดยอยเจอีดีเจออยรออยู่ไปดูกันเลย
ถูกต้อง แม่ อ่ะหมุนอีกรอบ
สวัสดีค่ะแฟนๆชาวลูกทุ่งสแควร์แล้วก็ชาวลูกทุ่งทุกคนนะคะมาเจอกันกับดีเจออยค่ะ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยดังเพราะฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเล่น Facebook อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจที่แฟนเพจของลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ ด้วยนะคะรวมถึงแฟนเพจลูกทุ่งสแควร์อย่าลืมกดถูกใจเอาไว้นะคะจะได้ติดตามข่าวสารแล้วก็พูดคุยกันกับเหล่าบรรดาดีเจของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ทุกคนเลยนะคะมีไลฟ์ให้ได้ชมกันสดๆด้วยนะคะวันนี้ค่ะเริ่มต้นนะคะเป็นวันอาทิตย์แรกของเดือนเมษายนค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของปีนี้นะคะอากาศร้อนๆก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยทั้งดื่มน้ำสะอาดเยอะๆด้วยนะคะร่างกายจะได้ไม่ขาดน้ำอันนี้สำคัญแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะคะเราก็ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะอันนี้สำคัญมากอยู่บ้านทำอะไรคะอยู่บ้านเปิดทีวีดูททบห้าโอ้โหแจ่มว้าวที่สุดเลยนะคะกับรายการลูกทุ่งสแควร์ของเราค่ะก็จะได้ชมบันทึกการแสดงสดนะคะของเหล่าศิลปินแล้วก็ข่าวคราวต่างๆก็ยังอัปเดตให้ได้ชมกันเต็มอิ่มตลอดทั้งรายการเลยทีเดียวนะคะมาเจอกันวันนี้ค่ะออยก็อยากจะนำบันทึกการแสดงสดนะคะเป็นเพลงเพราะๆนะคะที่ถูกขอมามากมายนะคะที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยแล้วก็เป็นเพลงที่เหล่าศิลปินเนี่ยได้มาเยือนเวทีลูกทุ่งสแควร์ด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเพลงใหม่ค่ะที่ถูกเปิดนะคะในช่วงรักไทยภูมิใจเสนอที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยแล้วก็ศิลปินมาขึ้นเวทีแนะนำเพลงใหม่ก็เรียกเสียงกรี๊ดกันไปได้อีกนะคะเพลงแรกคือต้าตจวค่ะคนนี้เนี่ยเขามีเพลงดังทั้งแผ่นดินไหวในใจอ้ายนะคะแล้วก็ขอแท็กแฟนเก่าโอ้อันนี้โดนใจมากกับเพลงนี้นะคะใหม่ล่าสุดที่มาบนเวทีของเราลูกทุ่งสแควร์นั่นก็คือเพลงที่ชื่อว่า ใจตายซาก โอ้ จะเจ็บขนาดไหนเพราะว่าแค่ชื่อเพลงนี้ก็เจ็บสุดๆไปแล้วนะคะ ส่วนอีกเพลงหนึ่งก็เป็นศิลปินน้องใหม่จากค่ายแปดแสนซาวนะคะ ที่เสียงดีมาก แล้วก็เป็นศิลปินที่มีความพยายามมีความตั้งใจนะคะ นอกจากร้องเพลงดีก็ยังไปเรียนเพิ่มเติมในหลายๆด้านด้วยนะคะ เพลงนี้เขาแสดงมิวสิกวิดีโอเองก็อยากจะลองคลิกเข้าไปชมก็ได้สำหรับเพลงที่ชื่อว่ารักษาไผไว้บ่ได้นะคะ เพลงนี้ก็เป็นงานเขียนของอาจารย์ติ๊กปรีชาปัดภัยค่ะ คนที่เป็นศิลปินด้วยนักแต่งเพลงด้วยแล้วก็แต่งเพลงนี่โอ้โหดังมากๆด้วยนะคะ ฝากสองเพลงนี้ให้แฟนๆได้ชมบรรยากาศบนเวทีลูกทุ่งสแควร์ของเราด้วยนะคะ ส่วน ดี เจ ออยค่ะ เดี๋ยวไปรอแฟนๆอยู่ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันช้างไทยแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ เสียงนี้มันดังในหัวใจผมมากเลยครับคุณแม่ครับ มันบ่เจ็บอีกแล้วหัวใจ มันบ่ไหลอีกแล้วน้ำตา ตั้งแต่ฟ้ามันพากลางใจจนเกือบตายตอนนั้น ถึงตอนนี้เจ้าบอกบ่ฮัก เจ้ากำลังสิฮักอกกัน อ้ายก็แค่ใจสั่น แต่มันยังยืนอยู่ไหว คือจังต้นไม้ยืนตายกลางทงถึงฟ้าสิพาลงมาจากเธอมันก็บ่เหลือบ่มีชีวิตให้ตายโอ้ บ่เป็นหยังหลายแค่เจ้าสิไปแค่เจ้าสิตีจากมันบ่เจ็บหนักแค่เจ้าบ่หักแค่เจ้าสิหนีหน้า มันเคยเจ็บมาแล้วเคยเสียใจมาแล้วอายเคยเสียน้ำตา บ่เจ็บดอกแค่เจ้าบอกลา ก็ย้อนว่าใจอายมันตายซา ถึงมือนี้เจ้าบอกบ่ฮัก เจ้ากำลังสิฮักอกกัน อายก็แค่ใจสั่นแต่มันยังยืนอยู่ไหว วัยรุ่นอยู่ไหน ยังหลายแค่เจ้าสิไปแค่เจ้าสิตีจากมันบ่เจ็บหนักแค่เจ้าบ่หักแค่เจ้าสิหนีหน้า มันเคยเจ็บมาแล้วเคยเสียใจมาแล้วอายเคยเสียน้ำตา บ่เจ็บดอกแค่เจ้ามาบอกลาก็ย้อนว่าใจอายมันตายซะ โอ้ ฝากใจตายซากกับพี่น้องทุกคนด้วยนะ คือจังต้นไม้ยืนตายกลางทงถึงฟ้าสิพาลงมาจากเธอมันก็บ่เหลือบ่มีชีวิตให้ตายโอ้ บ่เป็นหยังหลายแค่เจ้าสิไปแค่เจ้าสิตีจากมันบ่เจ็บหนักแค่เจ้าบ่หักแค่เจ้าสิหนีหน้า มันเคยเจ็บมาแล้วเคยเสียใจมาแล้วอายเคยเสียน้ำตา บ่เจ็บดอกแค่เจ้าบอกลาก็ย้อนว่าใจอายมันตายซาก บ่เจ็บดอกแค่เจ้ามาบอกลาก็ย้อนว่าใจอายมันตายซาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคนน่ารักทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับผม น่ารักที่สุดเลยนะครับ
มีผู้ใดอกหักมาฟังเพลงมือนี่บ่เนาะ โอ้ยเนาะ ก็บ่แม่นเขา ที่เอาใจเจ้าได้ทุกอย่างก็หูโตแล้ว ว่าเฮ็ดอีหยังก็ผิดเบิดสุอย่างส่งหัวใจเจ้าอยากสิไปจนใจสิขาดละนอ ไอ้ก็แทบขาดใจยันเสียเจ้าไป โอ้ ต้องเฮ็ดจังได้ จังสิได้หัวใจเจ้าคืนแบบบ่ต้องฝืน อยู่ด้วยกันแค่รอเลิกรา หอยน้ำตาเจ้าเหยียบเป็นทางที่อ้ายลังมา มันบ่มีค่าพอก็ได้ซ้ำนี่ละนอ คนพอ สมัยรักษาภัยไว้บ่ได้ดอกคงบ่ได้ดอกและจอกยังเฮาถูกแล้วสิถูกทิ่มแบบบ่หัวสาวใจก็เขาบ่ได้อิหยังกับเฮาแล้วรักษาภัยไว้บ่ได้ดอกคงบ่ต้องบอกก็หัวสาวฮักกัน จังได้เจ็บจังสีเจ็บจนให้กลั้นถ้าเก็บน้ำตาบ่ทันก็ขอโทษนะหัวใจถ้ามันบ่ไหว ก็ขาดโลกให้มันแล้ว ขออนุญาตนะครับ มือใครว่างบอกด้วยนะครับต้องเฮ็ดจึงได้ จังสิได้หัวใจเจ้าคืนแบบบ่ต้องฝืน อยู่ด้วยกันแค่รอเลิกราหอยน้ำตาเจ้าเหยียบเป็นทางที่อ้ายลังมา มันบ่มีค่าพอก็ได้ซ้ำนี่ละนอ คนพอ สมัยรักษาภัยไว้บ่ได้ดอกคงบ่ได้ดอกกระจอกยังเฮาถูกแล้วสิถูกทิ่มแบบบ่หัวสาวใจก็เขาบ่ได้อิหยังกับเฮาแล้วรักษาภัยไว้บ่ได้ดอกคงบ่ต้องบอกก็หัวสาวฮักกัน จึงได้เจ็บจึงสิเจ็บจนให้กลั้นถ้าเก็บน้ำตาบ่ทันก็ขอโทษนะหัวใจถ้ามันบ่ไหว ก็ขาดโลกให้มันแล้ว ถึงแม้นเฮาสิเฮ็ดดีส่ำใด รักษาเขาไว้ดีส่ำใดขั้นคนมันเบื่อใจเฮ็ดจังใดเขาก็ไปคือเก่าล่ะครับ โอ้ รักษาไผไว้บ่ได้ดอกคงบ่ได้ดอกกระจอกยังเฮาถูกแล้วสิถือทิมแบบบ่หัวสาวใจก็เขาบ่ได้หยังกับเฮาแล้วรักษาไผไว้บ่ได้ดอกคงบ่ต้องบอกก็หัวสาวฮักกัน จึงได้เจ็บจึงสิเจ็บจนให้กลั้นถ้าเก็บน้ำตาบ่ทันก็ขอโทษนะหัวใจถ้ามันบ่ไหว ก็ขาดโลกให้มันแล้ว
เย้
Very good very good
ดีงามมากๆเลยนะฮะผลงานเพลงฮิตผลงานเพลงที่หลายๆคนขอมาแนะนำมาถูกใจบ้านอชื่นชอบบ้านอเห็นบอผลงานเพลงไหนนะฮะที่เราบอกว่าดังๆเนี่ยขึ้น
ถูกต้องครับ ครับ เออ
เก้าสิบลูกทุ่งไทยเปิดตลอดเลย
ถูกต้องครับผมแต่ว่าช่วงพี่ออนเสร็จแล้วนะครับผมเราจะไปคุยกับพี่น้องน้อยนะครับ ว่าวันนี้พี่น้องน้อยเขาจะสัมภาษณ์ศิลปินคนไหน
นะครับรออยู่กันแล้วกันนะครับในช่วงนี้ที่ทุกคนอยากซอกแซกอยากรู้ว่าจังเลยว่าเอ๊ะหลังเวทีเขาคุยอะไรกันดังนั้นติดตามเลยนะฮะกับช่วงคุยกัน
ครับ ถูกต้อง หลังเวที
หลังเวที
แต่แท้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 
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์